สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเก็บหอยกับคุณอาทินนะคะ ขาตั้งกับอามา มีเยอะไหมคุณอา
ยังมีอยู่ค่ะ จับตามสลาม
อุ้ยมีอยู่นะ ว้าว อุ้ยมันขึ้นมาค่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่มันขึ้นมานี่พี่น้อง
น้องเท่า
สองลูก ตรงนี้สองลูกค่ะ ตรงนี้สองค่ะ
น้ำมันลายว่ะเขาตึงน้ำ
หล่นหมดแล้ว
ทำแรงก็หล่นเลย ไหน
โอ้ยสามอ่ะ
ต้นไหนได้มีอยู่ป่ะ
อ้าวโอ้ได้หาหน่วย ถ้าพืชนี่มันอาจจะมี มันน่าจะหล่นแต่พื้นนะพี่น้อง คือบ่เห็นว่ะ ยามเช้านะหอยมันจะอยู่แคมๆเพราะว่ามันมาหากินอาหาร อุ้ยมีอยู่ไหมนี่
น้ำมันลายเลยเยอะ
อ๋อมีอยู่
อยู่ใต้พอนะ
พูดอยู่ใต้
โอ้ยเหยียบน้ำ
โอ้ยพี่น้องใหญ่อยู่นะ โอ้ยจะหล่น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  นายอย่าเพิ่งเอาอยู่ปลายมันก่อน อ๋อเต็มเลยนี่เต็มนี้ เต็มเลย เนี่ยเต็มเลย สองอันเลยฮะ อยู่ปลายนู่นน่ะคุณอาหนูเอาไม่ถึงคุณ
จะวีให้
เอ้ย โอ๊ย มีสลามก็อย่างนี้เลยค่ะพอได้เก็บหอย ไม่ก็
มันน่าสิหล่นแถวหลุมเนาะ
เนาะมันน่าสิโดนเนาะมันน่าสิมี เห็นอยู่ โอ้กระเป๋าตกน้ำซะ พายทางหลัง
ปกติมันจะอยู่แถวห่างๆนะ
โอ้ย
ไป
ขออนุญาตใช้ตีนงม
มันมีประโยชน์เหรอ
บ่ค่ะ เอามือแล้วมันเปียก ย่านเสื้อผ้าเปียก ก็เลยเอาตีนแทน
ใช้ตีนหนีบ
<laughs> ใช้ตีนหนีบ ขออนุญาตนะคะ โอ้ยได้เลย <laughs> คุณอาได้สองหน่วย <laughs>
เลิศค่ะ
ไปวางพู้นแล้วมีใหม่พู้น โอ๊ย อ้ายหล่น ไปใส่แล้วไม่เห็นแล้ว บ่เห็นจ้ะ อ้าว งมหาบ่เห็น ตีนเหยียบบาดเดียวถึก
น้ำมันเลยน้ำมันน้ำมันเลย
อ๊ะ เหยียบอีกละ อ๊ะ ไปวางตื้อๆนะอีเทน ปลาบ่ค่อยมีปานใดพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้คิดไว้ก็น้องซา
ได้ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ว่าไปแค่ 3-4 ตัว
มันไม่มีเหรอ
มีอยู่ เนี่ยมันบ่แม่นไข่มดแดงไง
อีเอื้อยเนี่ยน้ำมันอีเอื้อย มาค่ายหาน้ำมันนี่เลยวะ
อ๋อมันบ่ได้หาเท่านี้หรือเปล่า ตอนนี้คุณอาดูแล้ว เบิ่งแถวเหงามันจะมี กับเหงาสะแบง คันหางมนั่นน่ะสิมีอยู่เลยพี่น้อง ไผผัดใส่สูตรเตรียมมางมหอยเนาะบ่ได้ใส่สูตรเตรียมมางมหอย เอ้อคือบ่มีวะแทน เลิกบ่จักอ้า อ้ายลึกค่ะ มีอยู่แต่ว่ามันลึก คุณอาตรงนี้มีอยู่ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องหลายตัวอยู่นะ หลายอยู่พุ่น ทั้งส่วนผู้ก็มี ใครจะเอามันลึกขนาดนี้ ต้องค่อยๆลากมาไม่งั้นมันจะตกนะคะไม่งั้นมันจะตกนะคะ ว้าว โอ้ย คุณอาอยู่พุ่นอยู่สวนไม้ผู้พี่น้องกระโดดอยู่ อ้าว ตรงนี้สองหน่วยค่ะอุ้ยสามพี่น้องอุ้ยห่านหลายอยู่ หลายอยู่เด้อจ้า เห็นแต่คาบเท้าพี่น้อง
ข้าวมันเกิดไปจัก
เห็นแต่เสื้อมันพันเกิดโอ้ยหล่นแล้วอยู่ปลายมันบ่เห็นเลย ไม่เป็นไรหล่นก็ไม่เอาแค่นั้นแหละ นี่ตรงขอนนี่น่าจะมีเยอะ โอ้ยมีอยู่นะ หนึ่งตัว สองนี่พี่น้องโอ้ยสองสามบุดูค่ะ เห็นกันไหมนี่ โอ้ยใครจะไปเอาได้เนาะ ต้องเอาไม้มาแงะหรือเปล่ามันขับอยู่ได้จังใดอ้ายตกเลยค่ะ ตกตรงนี้ลงตรงนี้ อันนี้โอ้ยหนึ่งลูกตรงนี้ค่ะ โอ้ยใครจะไปเอาได้เนาะมันตกลงรูเลยไหม ต้องเอาไม้มาจิ้มเอาพี่น้องหลายอยู่หลายหน่วยอยู่ สี่ห้าหน่วย โอ้ย
เราอยากเป็นหรือเปล่าวะ โอ้ยตกจ้ะ
เกิบอยู่เพิ่นอยู่คันพู้นบ่ได้เอามานำซ้ำ ได้อยู่นะนี่ เอาบ่ได้เฮ้ย มันใส่สูทเตรียมมางมนะบ่โอ้ย สิได้หลายกว่านี้อยู่ มีอีกงมแล้วแถวนี้ก็ได้
เป็นเที่ยว
เดี๋ยวจะมี นี่คอนนี่ก็ว่าสิมี ว้าว มีอยู่นะคุณอา
มือนะมือ
หน่วยเดียวเอง โอ้แต่ว่ามันอ้วนนะ ไปใส่เลย <laughs> นี่คุณอาในงานนี่ มีไหม มีอันเดียว ไม่ไปไม่ไป
คืองามแต่ละมากะก็ดี
โอ้ย
เนาะ เฮ็ดปวก คืองาม
เลิกประจ้าวันนี้อ้า เลิกค่ะ นี่มังคอนนี่ ให้ลูกเดียว มันลึกค่ะ ไม่อยากจะเข้าไปเลย โอ้แมงดาบ่มีบ่เนาะ เด้ซากุระในสลามนี่เด้บ่มีบ่
ตาร้อง
อ่ะ มี3-4หน่วย โอ้ย
ตัวนี้สีเหลือง
เดี๋ยว ตู้นี่ก่อน
ใช่ไหมไม่มี น้ำบนเรือก็มีมันใส่กระถางมัน
โอ้ยเห็นกระดุกกระดุก
ตกลุก ตกลุก
คุณอาน่ะเอามืองมแต่หัวเท้างม
เชื่อลูกใหญ่
คือบ่เห็นว่ะ น่ะคือบ่มีจ้ะ
อืม
เนาะ มันมีคนมางมก่อนหรือเปล่า ไม่เห็น
บ่มี
โทรศัพท์ดัง จะเป็นทางขึ้นเฮือนเฮาเนาะ บรรยากาศยามเช้าสองอารานอยู่น้องพี่น้องนี่ โอเคเดี๋ยวเก็บกันบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องดูงมหอยต่อก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ หอยที่เราได้ตอนนี้ งมเพิ่มอีกจักนิดนึงเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
ค่ะ